มาดูพี่หลงเราทำได้ดีแค่ไหนฮะ อื้อหือ แม่ เด็ดจริงๆครับคันนี้เนี่ย เอาครับออกตัวล้อฟรีนะผู้ชมเอ้ย สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ YouTube ช่องKANNIKA จ้าบายทินทมดิตครับ พาไปดูพี่หลงเรา ฟูโซยูโรสามนะฮะสองร้อยสี่สิบท่านผู้ชมแหม่โชเฟอร์บอกว่า เขาไปได้ยูบอจาน <laughs> เอา ค่อยเป็นค่อยไปครับ แต่ว่าไม่แบกแล้วฮะค่อยๆตักไป นี่คือกำลังเอาขี้เลนออกอยู่เดี๋ยวตากหน้าดินไว้ให้แห้ง พรุ่งนี้ก็น่าจะวิ่งง่ายครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะ ดูทรงแล้วน่าจะแห้งยาวอยู่ครับอย่างนี้ ของแท้ผู้ชมอยู่ตรงนี้ผู้ชม นี่คือเรื่องของหัวใจครับ มีสองคันครับวิ่งสลับกันไปสำหรับใครที่มีสิบล้อนะครับอยากจะเอาสิบล้อมาวิ่งร่วมนะครับ นี่ฮะทางทีมงานเคลียร์ด่านหน้าให้เรียบร้อยครับเอาขี้เลนตรงนี้ออกค่อนข้างที่จะเกือบหมดแล้วครับ รับรถนะฮะรับรถร่วมเที่ยวละเก้าสิบบาทครับ ทิ้งตรงเนี้ยผู้ชมเนี่ยฮะพื้นที่บริเวณตรงนี้ฮะทิ้งได้หมดเลย วิ่งไม่ไกลครับ ก็ประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบเมตรนะผู้ชม เฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเที่ยวครับ น้ำมันก็วันละพันฮะ เผลอๆไม่หมดนะ วันนี้เติมพันหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะเติมสักแปดร้อยครับผู้ชม เท่าแก่บอกว่ายังรับรถอยู่สนใจมาวิ่งร่วมงานนะฮะ เดี๋ยวเบอร์โทรครับ ไปดูกันที่หน้าคลิปนะผู้ชม กับทีมงานตระกูลตอครับ การเงินก็สิบห้าวันออกผู้ชมน้ำมันนี่มี advance ให้ครับก็คือมีสำรองให้ตลอดครับ ค่าเที่ยวตอนนี้ไม่ถึงร้อยบาท หลายคนบอกว่าทำไมมันถูกจัง ค่าคิวมันก็ถูกนะผู้ชมค่าคิวที่รับมาก็คิวหนึ่งก็สิบกว่าบาทเองครับตอนนี้ ดูที่น้ำมันเป็นหลักฮะน้ำมันอยู่ประมาณละสิบแปดบาทค่าเที่ยวค่าคิวก็ประมาณละสิบแปดบาทนะผู้ชมคิดง่ายๆครับหลายคนอยากรู้ว่าคิวเท่าไหร่ จะไปหาคิว สามสิบบาทเหมือนเมื่อก่อนนี่ไม่มีแล้วนะครับ ไป ออกตัวกันครับ มาดูพี่หลงเราทำได้ดีแค่ไหนฮะ อือหือ แม่ เด็ดจริงๆครับคันนี้เนี่ยโอ้ เดี๋ยวคันต่อไปครับดูเดก้าเรา เอาฮะแผนกทำทาง ทำตลอดครับ เริ่มจะวิ่งง่ายกันแล้วผู้ชมขุดที่เลนขุดหน้าดินออกไปค่อนข้างที่เยอะฮะ มาครับกำลังมันฮะสำหรับใครที่มาตอนนี้นี่ได้ออก YouTube ทุกคันเลย <laughs> หลายคนเคยดู ผมทำคลิปนะใน YouTube อยากจะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศอยากจะมาดูถึงวิธีการทำอยากจะมาเห็นทีมทำประดิษฐ์ตัวเป็นฮะอยากจะได้สติกเกอร์ครับผู้ชม วันนี้ฮะ หน้างานพร้อมแล้ว แต่ว่ารถเราไม่พร้อม ไม่ใช่ว่ารถไม่มีนะ รถมีผู้ชม แต่ว่างานมันล้นเกินก็เลยจ่ายรถไปวิ่งลูกรังอยู่งานด่วนก่อนนะผู้ชม ทางเถ้าแก่ฮะ รับโปรเจกต์มากับของพนาสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องไปทำทางถนนสี่เลนก่อนตอนนี้ครับงานเร่ง ทำให้เหลือสิบล้อในบ่อฮะค่อนข้างที่จะบางตา แมคโครนั้นเฉลี่ย ต่อคันเลยครับกับสิบล้อหนึ่งคันนะฮะ เอาเดี๋ยวจับตาดูกับตัว อีซูเดก้าคันนี้ครับ คันนี้นี่สร้างความฮือฮาให้กับเรารับชมตลอดครับ โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นตอไหมฮะ แม่ค่อยๆตัดกินไปทีละนิดทีละนิดแล้วครับ อยากเห็นSANYรุ่นคุณปู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นคุณพ่อแล้วกัน อายุอานามสิบปีนะฮะนี่คือโมเดลแรกนะครับที่เข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะฮะ SANY เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี ครับในโมเดลที่แปด อาณาบริเวณตรงนี้ครับนี่คือขี้เลนนะผู้ชม ขุดลงไปลึกครับเป็นหินนะผู้ชม เดี๋ยวลอกอ่างฮะ ส่งท้ายกันคลิปนี้ เดี๋ยวจะให้ดู อีซู สองเจ็ดครับ ออกจากบ่อกัน คันนี้เชื่อเหลือเกินว่ามันโคตรๆนะในคลิปที่แล้วครับ ไปติดกันข้างบนนะได้ SANY ตัวรุ่นสิบนั่นนะครับไปหิ้ว ถ้าภาษา บ้านเราจะเรียกว่าหิ้วปีกนะผู้ชม คือมันไม่ไหวแล้วต้องหิ้วปีก หิ้วสิบล้อขึ้นมาครับน้ำหนักสิบล้อบรรทุกพร้อมตัวรถพร้อมดิน ปาเข้าไปราวสามสิบกว่าตันฮะ แหมยกขึ้นมาลอยเลย ลุ้นกันตัวโก่งเหมือนกันแหละครับไอ้นี่แหละครับไอ้ที่มันกำลังปลิวนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่คือตัวปัญหาเลยฮะสำหรับการทำงานในพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับผู้ชม มัน มันลอย ไปติดตรงหน้ากรองนะฮะ กรองหม้อน้ำกรอง oil cooler นี่แหละครับ ทำให้ stroke ไม่ฮิตขึ้นนะผู้ชม รถนั้นเกิดอาการสะดุดพอสมควร เห็นเบาๆฮะมีพิษมีภัยพอสมควรนั่นเดี๋ยวตัวเนี้ย อือหือ เอาย้อนแสงหน่อยนึงครับ แหม คิดว่ากำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอครับผู้ชม เอาครับออกตัวล้อฟรีครับผู้ชมเอ้ย ไม่ไหวแล้วครับต้องดันกัน ดันท้ายฮะ แหมกล้องเราเอายังหมดนะผู้ชมแสงอย่างเดียวครับ เนี่ยครับแผนกแต่งทางฮะ รถไถฟอร์ดเรา ปะ ผมพาไปดูรถไถฮะติดโบนะผู้ชม body นั้นบอกว่าเป็น หกพันหกร้อย นะฮะแต่ที่จริงนี่เป็น ห้าพันห้าร้อย นะผู้ชม เจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าครับ <laughs> โอ้ เอาหินมาเยอะครับหินบาดล้อผู้ชม ฟังเสียงฮะเสียงโบ อาจจะยังไม่ชัดเจนครับต้องออกแรงหน่อยนึง ชมรมรถไถสายโหดนะครับ แม่มันแกร่งดีผู้ชม Ford New Holland ฮะ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าครับผม ลากันเลยนะครับสวัสดีครับ